จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆเนาะมื้อนี้แอดลุงจะมาลงแนวทางสามตัวกินแบ่งรัฐบาล อ่าวันที่สิบหกเดือนแปดสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะเบิ่งบรรยากาศของ บายศรีของปู่เพชรนาคราชพี่ลุงได้เฮ็ดอ่าเรียบร้อยแล้วอ่าหลายพันแน่เด้อเพราะว่า มื้อนี้พี่ลุงจะเป็นวันดีวันที่สิบสองสิงหาพี่ลุงจะได้เปิดบารมีแล้วก็เปิด โชคเปิดลาภเนาะให้เพื่อนๆชมบารมีนำพี่ลุงเนาะพี่ลุงได้เฮ็ดแล้วเหนื่อยมากน้อง ว่าพี่ลุงจะเซตได้เนาะ เป็นแนวทางให้เด้อพี่ลุงมา เป็นสามตัวสามสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะเต็งโต๊ดอ่ะพิจารณาเด้อน้องๆบางครั้งก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา ความชอบส่วนบุคคลเนาะน้องๆเนาะ บางครั้งก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาคือยังพี่ลุงว่านั่นล่ะน้องๆเนาะ อันนี้อันนี้นาคเกี่ยว พี่ลุงเฮ็ดเอาซะเหนื่อยเลย แต่พี่ลุงว่าพี่ลุงก็มีเวลาเด้อน้องๆพี่ลุงก็เลยเฮ็ดเสร็จแล้วพี่ลุงก็เลย มาถ่ายทำเพราะว่า พี่ลุงจะได้เปิดบารมีของปู่เพิ่นนำเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะเป็นแค่แนวทางให้เด้อน้องๆ
จ้า น้องๆเอา พี่ลุงขอโทษเด้อว่ามีเวลาหลายปัญหามันหลายอย่างเนาะแล้วก็ พี่ลุงบ่ค่อยสำบายนำทั้งบายศรีของปู่นำหลายอย่างเนาะน้องๆมื้อนี้พี่ลุงมาสรุปให้เลย สรุปโค้งสุดท้ายให้เลยเป็นแค่แนวทางนะน้องๆนะสามตัวอ่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะวันที่สิบหกเดือนแปดสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะน้องๆแล้วก็ สรุปในนี้เลย สรุปใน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 คลิปเดียวเลยแล้วก็ สองตัวล่างเนาะน้องๆเนาะ สองตัวล่างอ่ะพิจารณาเด้ออันนี้อันมันเป็นแนวทางที่ว่าพี่ลุง คัดออกมาแล้วตัดออกมาแล้วว่าพี่ลุงชอบนะ ที่ว่าพี่ลุงมักนั่นแหละ เนาะ พี่ลุงสรุปให้ในคลิปนี้เลยเด้อ สองตัวล่างเนาะ สองตัวล่าง คลิปใดประมูลบ่แม่นพี่ลุงเนาะน้องๆมา อันนี้ สามตัวอันนี้คือพี่ลุงชอบเด้อน้องๆชุดเต็มพี่ลุงบ่ได้ลงให้เนาะเอาคัดออกมาเลยตัดออกมาเลยให้นี่มาคัดออกมาแล้วเนาะเป็นแค่แนวทางให้เด้อ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปดอันนี้สำหรับพี่ลุงมักเด้อน้องๆนี่สำหรับพี่ลุงมัก แล้วก็ ศูนย์ สาม แปด ตัดเลนนำเด้อน้องๆหนึ่ง สาม แปดเนาะเพราะว่าพี่ลุงอ่าฟันบนอ่ะที่แปดอยู่แล้วเนาะอันนี้กันเด้อเนาะอันนี้กัน กัน หกหนึ่งแปดยานมาพ่อ เนาะ อันนี้กันนะจ๊ะ เห็นป่ะหรอเห็นชัดป่ะ พี่ลุงช่วงนี้พี่ลุงบ่ค่อยว่างก็ยังว่านั่นแหละ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะน้องๆทั้งสุขภาพพี่ลุงเนาะหรอวะ แล้วก็ สองตัวล่าง อันนี้คือพี่ลุงมักได้น้องๆพี่ลุงคัดออกมาแล้วเด้อพิจารณาเอา สองตัวล่างมีอะไร ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ห้าสาม อันนี้ตัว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 กันนะตัวรองตัวกันไว้เลย นะ มีหกสาม แล้วก็ห้าเจ็ดอันนี้ตัวกันนะ เอาตัวหนังสือว่ามุนว่าเป็นพี่ลุงน้องๆ ชัดเนาะ อันนี้มาสรุปพี่ลุงมาสรุปให้เลยเด้อน้องๆ สรุปในคลิปเดียวเลยอุ้ยตาย ตามโต๊ะ โทษทีโทษทีเห็นชัดเนาะเห็นชัดเนาะ พี่ลุงชอบ พี่ลุงมักเด้อน้องๆ พี่ลุงมัก พูดถึงพี่ลุงที่ตัดออกมาคือมักทุกหางเด้อน้องๆ พี่ลุงจะมักทุกหาง มักทุกหางแต่ว่าความชอบของพี่ลุงนะอันนี้หมายถึงความชอบของพี่ลุงว่า มันสิมีประมาณนี้ เนาะ นะอันนี้ความมักของพี่ลุง ส่วนสองตัวล่าง อ้าวพี่ลุงลืมลืม ห้าเก้าห้าห้าเก้าขาดบ่ได้เด้อน้องห้าเก้า ห้าเก้า ลืมลืมโทษทีโทษที ขาดไม่ได้นะ เนาะ อันนี้สองตัวนี้ละสองตัวล่างพี่ลุงมักเด้อให้กลับตัวนำ ตัวที่พี่ลุงมักอ่ะ อันนี้ตัวกัน เนาะ ขอพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์เนาะขอให้เฮงปังๆทุกคนเด้อน้องๆโอเคจ้ะพี่ลุงมาบอกแค่นี้นะจ๊ะมาสรุปให้เลยเพราะว่าพี่ลุงบ่มีเวลาเนาะน้องๆเนาะโอเคนะจ๊ะขอจงร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อ